อ่ะเด็กๆคะวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องอะไรรู้ไหมคะ
ไม่รู้
รู้ไหมครูเบนบอกหรือยังยังใช่ไหมคะ
ยัง
ครูเบนจะมาเรียนครูเบนจะมาสอนเรื่องส่วนประกอบของประโยค ใครรู้จักประโยคบ้างว่าประกอบด้วยอะไรบ้าง เราเคยรู้ยังอ่ะน้องกล้วยหอมอะไรคะ ประโยคต้องประกอบด้วยอะไรคำแรกใครเป็นคนนำเลย
ประธานเอ้ยประธาน
อ่ะเด็กๆรู้จักประธานไหมคะรู้จักประธานต้องมีหน้าที่อะไรที่เราคุยกันแล้ว
รู้จั ก ได้
ประธานต้องเป็นคำอะไร คำนาม คำกริยาหรือกระหรือกรรม
กำก
คำนาม คำนามเป็นการบอกชื่ออะไรบ้าง
ไก่
คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่อะไรเอ่ยเป็นคำนามบ้าง ใครยกมือตอบได้ปียนันท์มา
โคม โคม
โคม คน อะไรเป็นคำนามบ้างในชีวิตประจำวัน
หมูเสือ
เสือหมูยกมือด้วยนะครับ
สิงโต
สิงโต ฮิปโป เอาอย่างอื่นมั่ง
เทพไก่
ฮะ
ช้าง
ช้าง
ไก่
ไม่เอาสัตว์แล้ว ต่อไป รถได้เก่ง
รถโอ้ย
ไม่เอาชั่วเอาไม่เอาพวกเดียวกันสิ เป็นครูเบนครูเบนจะเอาพัดลม ทีวี ตู้เย็น ที่นอน
กระดาน
สปาเกตตี้ ตู้อะไรก็ได้
อ๋อ เทพเจ้า
รถถังก็ได้ เทพเจ้าก็ได้
หนังสือ
หนังสือเรียนได้
โทรศัพท์
อะไรนะครับ
มือถือไอโฟน
อ่า สตรอเบอรี่ได้ อะไรก็ได้หมดเลยอ่าโอเคโอเค
มือถือไอโฟน
ต่อมา กิริยาคืออะไรเอ่ย
กิริยาคือการกระ
คือการกระทำเก่งมากค่ะปิยนันท์การกระทำต้องขยับตัวใช่ไหมคะแล้วนอนเป็นกิริยาไหมคะ
ทำการ กินนอนทำ ใช่ครับ เอ
ทำไมนอนถึงเป็นคะ
เพราะว่าเราอยาก
เพราะว่านอนหลับแล้วต้องหายใจไหมคะ ถ้าไม่หายใจเป็นกิริยาไหมตายเลยทีนี้ ตายเลย ถ้าไม่หายใจตายเลยทีนี้ อ่ะ กิริยามีอะไรบ้างยกกันมาคนละหนึ่ง วิ่ง วิ่ง
เดิน
เอาทีละแถวนะ วิ่งเดิน
กิน
กิน
นอน
นอน เร็วหมวยตามหมวยแล้วเธอ
หมวย หมวยอ่านหนังสือ
อ่านหนังสือเก่งมาก
เขียนหนังสือ
ฮะ
เขียนหนังสือ
ซ้ำไม่เอาไม่เอาอ่านหนังสือเขียนหนังสือ เอาเขียนก็ได้เขียน อ่ะต่อไปน้องนัทอะไร
พวกหนูบอกว่าลูก
วาดรูป
เขียนหนังสือเอา
เร็วเร็วเร็วใคร กลุ่มนี้ใครได้
กินข้าว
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 อ่ะมาเร็วเร็วเร็วอะไรก็ได้ที่ใช้
วิ่งเล่นค่ะเสร็จแล้ว
วิ่งเล่นได้
ครูหายใจ
หายใจ อะไรก็ได้ที่มันขยับตัวเล่นอะไรเนี่ย
มือถือ
เล่นโทรศัพท์มือถือก็ได้
พิมพ์โน้ตบุ๊ก
เล่นคอม น้องไมค์มีไหม โอเค ต่อไปน้องจูน
ข้อตอบอย่าง ตอบแล้ววิ่งตัดแต่
วิ่งต่อแต่อันนี้คืออะไร
ขับมอไอ้ขับรถ
ขับรถก็ได้ อะไรอีก อะไรอีกเร็ว
ถ่าย TikTok
อ๋อถ่าย TikTok ได้ถ่ายรูปได้ อะไรก็ได้ เห็นไหม เยอะไหมคะ เยอะสุดๆ เป็นการกระทำ วิ่งเล่น เล่นกีฬา เล่นจ็อกกิ้ง วิ่ง เล่นแบดมินตัน อะไรก็ได้ ได้หมด ต่อไปกรรมคืออะไรเอ่ยกรรม
โดนการโดนกระทำ
โดนกระทำเก่งมากปิยนันท์ได้คะแนนเยอะเลยนะเนี่ยกลุ่มนู้น
ปองโม่ได้คะแนนแย่
อ่าเด็กๆต้องตามนะ ต้องเอาคะแนนตามมานะคะ การกระทำคืออะไรจ๊ะเด็กๆกรรมเนี่ยโดนกระทำเป็นไงบ้าง
เหยียบพื้น
โดนทำลายใช่ไหมอย่างเช่นครูเบนบอกว่า เราเหยียบลิ้นจี่แบนแต๊แต่อะไรเป็นกรรม
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ใช่ไหมเพราะลิ้นจี่โดนอะไร
เหยียบ
โดนเหยียบจนเป็นไง
แบ
แบนแต๊แต่เลยอ้าวค่ะอ้าวเดี๋ยวก่อนนะ ใครเป็นประธาน
คนกิริยากิริยา
ไม่ใช่จะตอบกิริยาได้ไงอ่ะ
ค น คน
ครูเบนพูดว่าฉันเหยียบลิ้นจี่แบนแต่แต่ในประโยคนี้ใครคือประธาน
เรา
ฉันต้องพูดว่าฉันต้องเอาประโยคในข้างข้างในมาตอบ อะไรเป็นกิริยา
เหยียบ
เหยียบอะไรเป็นกรรม
ลิ้นจี่
ลิ้นจี่ใช่ไหมคะ ต่อมาให้เด็กๆยกประโยคมาหนึ่งคนอ่าแต่ละคนนะส่งตัวแทนกลุ่มมา มาบอกประโยคแล้วให้เพื่อนทายว่าไหนคือประธานกิริยาหรือกรรม
ถ้าเขียน
โอเคเอามากลุ่มแรกมีใครใครจะออกมาสองคนนี้เมาเมาอ่ะเดี๋ยวก่อนนะอย่าเพิ่งทีละกลุ่มนะเมาเมาเชิญค่ะกลุ่มหนึ่งต่อไปเดี๋ยวกลุ่มสองนะ
ไม่ได้นะ
อ่าเด็กชายเมาเมาทุกคนเตรียมตอบนะคะอ่ะเมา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 ประโยคอะไรก็ได้หนึ่งประโยคนั่งที่นะตอนรอนะ
เออจะออกเอง
แมวกินปลา
แมวกินปลาอันไหนคือประธาน
แมว
ถูกไหมคะอันไหนคือกิริยา
ปลา
อะไรนะ
กิน
กินถูกไหมคะถูกต้องแล้วไหนคือกรรม
ปลา
ปลาถูกไหมคะอ่ะปรบมือเก่งมากอ่ะไปเชิญค่ะต่อไปกลุ่มสองคะ
ไป
กลุ่มสองด่วนเลยขอประโยคยากๆที่เพื่อนตอบไม่ได้เลยอ่ะเราจะได้คะแนนสองคะแนน double นะอ่ะน้องเปาฟังนะคะอะไรเร็วคิดมาอะไรก็ได้ที่มีประธานกิริยาแล้วกรรมอ่ะกลุ่มสองช่วยคิดเร็วๆเร็วเร็วเร็วอ่าได้เขียนทำอะไรนะคนเขียนกระดาษคนเขียนกระดาษนะคะอันไหนคือประธานคะเด็กๆถูกไหมคะถูกอันไหนคือกิริยา
โค เขียน
เขียนถูกไหมคะ
ถูก
อันไหนคือกรรม
กระดา
กระดาษ
ษ
กระดาษเพราะกระดาษทำไมโดนอะไร โดนเขียนอัปรบมือ กลุ่มที่สามมาค่ะเชิญใครจะออกมา
ออกไป
อ่า มา นั่งที่ให้เรียบร้อย สามสี่เริ่มเลยค่ะ
น้องเดินเล่น
น้องเดินเล่น อันไหนคือประธาน
น้อง
อันไหนคือกิริยา
เดิน
เดินอย่างเดียวเหรอ
เดินเล่น
เดินด้วยเล่นด้วยใช่ไหมคะ อันไหนคือกรรม
เล่น อะไรเดิน
ประโยคนี้ไม่มีกรรม เพราะว่าน้องเดินเล่นเป็นแค่ประธานกับกิริยานะคะ โอเคไหมคะอ่ะปรบมือ ประโยคเนี่ยแค่มีประธานกับกิริยาก็เป็นประโยคแล้วไม่ต้องมีกรรมก็ได้ เช่น ฉันนอนเป็นประโยคไหม
เป
ฉันเดินเป็นประโยคไหม
เป
ฉันวิ่งเป็นประโยคไหมเป็นแล้วนะ
เป
โอเคไหม แต่ถ้ามีแค่ฉันเป็นประโยคปะ
ไม่เป็นครับ
เดินเป็นประโยคปะ
ไม่เป็น
กินเป็นประโยคปะ
ไม่เป็นครับ
ไม่เป็นเห็นไหม ประโยคต้องมีประธานกับกิริยานะคะ ฉันเดิน ฉันวิ่ง ฉันนอน ฉันเล่น อ่ะกลุ่มที่สี่เชิญค่ะ ว้าว นี่อ่ะปรบมือให้หน่อย วันนี้เขาส่งพี่เจมออกมาเลยนะอ่าพี่เจมออกมาเลยนะ
อยากดี
นี่เขาเป็นเด็กดีแล้วเขาออกงานตลอดตลอดเลย เพื่อนเพื่อนไว้ใจสุดๆ อ่ะพี่เจมส์จีครับ มาบอกมาเลย เอาเร็ว อะไรก็ได้ครับ ไม่ต้องตื่นเต้น อะไรก็ได้ที่อยู่
ไม่ออก
เอาให้เพื่อนตอบไม่ได้นี่
ด้วย
ผมชอบเล่นเกมคอมพิวเตอร์ เอายากสุดๆอ่า
เอายากแล้ว
อันไหนคือประธาน
หก
ถูกไหมเจมส์ถูกครับ อันไหนคือกิริยา
เล่น
เล่นถูกไหมเอาถูกไหม ถูก อันไหนคือกรรม คอมพิวเตอร์เพราะมันโดนอะไร โดนเล่นอัปรบมือ โอ้โห ห้องป .สอง นี่เก่งสุดๆเลยอ่ะ อ่า มา อ่า นี่นะ ดูนะ อันนี้ ฉันคืออะไร เด็กคนนั้นรับประทานก๋วยเตี๋ยว อันไหนคือประธาน
เด็ก
อันไหนคือกิริยา
รับประทาน
อันไหนคือกรรม
ก๋วยเตี๋ยว
ถูกต้อง อ่า ถ้าเป็นวลีนะคะ วลีคือแมวสีขาวมันมีประธานไหมคะ มี แล้วมีกิริยา ไม่มีแมวสีขาวอันไหนคือกิริยาไม่มีใช่ไหมดังนั้นอันนี้เขาเรียกว่าวลี วลีจะเป็นประโยคยาวๆแต่ว่าไม่มีกรรมโอเคไหม
คุณย่า
อ่า ต่อมาประโยคคือกลุ่มคำต่างๆมาเรียบเรียงและได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ ส่วนประกอบของประโยคที่ครูเบนพูดไปแล้วประธานคือผู้กระทำใช่ไหมคะ ถ้าแสดงก็จะมีกิริยาแล้วก็กรรมกิริยาคือการกระทำกรรมคือการทำไม
โด
โดนกระทำนั่นเองอ่า อ่ะครูเบนขอถามหน่อย อันนี้อ่านว่าอะไรจ๊ะเด็กๆ
เด็
เด็ก
กเด็กเล่
เล่ น
น
ชิงช้า
เด็กๆเล่นชิงช้าอันไหนคือประธานเอ่ย
เด็ก
เด็กๆอันไหนคือกิริยาคะ
เล่ น
เล่นอันไหนคือกรรม
ชิงช้า
ชิงช้าเพราะชิงช้ามันโดนทำไม
โด
โดนเล่นใช่ไหมคะโดนนั่งทับอะไรต่างๆต่อมาอันนี้คืออะไร
น้อง
ใส่
ใส่ เสื้อ พละ
น้องใส่เสื้อพละอันไหนคือประธาน
น้อง
อันไหนคือกิริยา
ใส่
ใส่อันไหนคือกรรมคะ
เสื้อพละ
เสื้อพละถูกไหมเอ่ยอ่ะอีกคำหนึ่งอีกประโยคนึงอีกประโยคนึง สุดาทำไม
สุดาล้างจาน
สุดาล้างจานอันไหนคือประธาน
สุดา
อันไหนคือกริยา
ล้าง
อันไหนคือกรรมคะ
จาน
สุดาล้างจานเพราะจานมันโดนล้างใช่ไหมคะอ่ะดังนั้นใครคิดว่าเข้าใจ ประโยคแล้วบ้างยกมือ
ผม
แน่นะเข้าใจประโยคแล้วแน่นะอ่ะโอเคเอามือลงครูเบนขอถามอีกหนึ่งรอบก่อนที่ครูเบนจะให้ดูคลิปวิดีโอการเล่นเกมหรืออะไรต่างๆครูเบนขอถามหน่อยประธานคืออะไร
แม่นะ
ประธานคือ
เป็นโคมสัตว์
เป็นโคเป็นผู้กระทำใช่ไหมคะใช้เป็นคำนามเช่น
คนสัตว์
คน
สิ่งของสถานที่อะไรก็ได้ใช่ไหมคะกิริยาคืออะไรคะกิริยา
สิ่งของ
การ
การ
กระท
การ
การกระทำใช่ไหมการกระทำก็คือเป็นภาคแสดงใช่ไหมคะเช่นอะไรบ้าง
เดินวิ่งเล่นนอน
เล่นเล่น นอน
เก
เล่นเกมอะไรก็ได้เป็นการเป็นแบบเขาเรียกเล่นเป็นอะไรก็ได้ที่ขยับตัวต่างๆเนาะกรรมคืออะไร
ม
ำกรรมคือการโดนกระทำ
ผู้ที่โดนกระทำอ่ะผู้ที่โดนกระทำก็ต่างๆเป็นคำนามเหมือนกันแต่ว่าเป็นแบบโดนกระทำอ่ะเนาะโอเค เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ
อะ
เข้าใจแล้วเดี๋ยวครูเบนจะให้ดู
ไรอะไรอะ
คำต้องเชื่อม รู้จักคำต้องเชื่อมไหมคะ เนี่ยครูเบนจะให้ดูให้ทุกคนพูดคำนามต่อๆกัน เดี๋ยวจะให้ดูนะ ห้ามพูดคำซ้ำนะคะ เมื่อเราดูเสร็จเนี่ย เดี๋ยวครูเบนจะให้เล่นเกมกันนะ โอเคไหมคะ โอเคนะ
อะไรไม่รู้คุณเป็นคนนะ กู
อ่ะทุกคนเตรียมพร้อมทุกคนเก็บอุปกรณ์กอดอกให้เรียบร้อยไม่ทำอะไรอย่างอื่นแล้วนะคะ ไม่งั้นแสดงว่าไม่อยากดูเกมของครูเบนแล้วนะ
เย้เย้
อ่า
เย้
เอาเงียบๆนะเงียบๆนะ เอาแล้วนะเงียบๆนะ
ไม่พูดดูไปแล้วค่ะ
ดูแล้วแสดงว่าเล่นได้แล้วใช่ไหม
ก็เคยดูแล้ว
ไม่ใช่ อ่ะเบาๆใครจะพูดคำนามทุกอย่างให้พูดต่อๆกัน เดี๋ยวครูเบนจะเล่นด้วย